สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยนะคะในรายการกฎหมายน่ารู้ทางช่อง POLICE TV นะคะเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะเราก็จะมีเรื่องราวที่เป็นข้อมูลข่าวสารนะคะหรือว่าเป็นกระแสในช่วงนั้นๆมาพูดคุยกันนะคะแล้วก็ดูว่ามีข้อกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องมีข้อคิดเตือนใจอย่างไรบ้างอย่างช่วงนี้นะคะหลายๆคนไปที่ไหนก็บอกว่าโอ้โหค้าขายไม่ดีทำธุรกิจก็แย่นะคะเศรษฐกิจก็ไม่ดีแต่มีสิ่งหนึ่งนะคะที่กลับรู้สึกว่าแหมมันคึกคักขึ้นมาแล้วก็คนแห่กันไปนะคือความเชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ศรัทธาอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็มีการไปบนบานศาลกล่าวกันในที่ต่างๆและวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงกรณีของไอ้ไข่นะคะซึ่งก็มีตำนานว่าเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทวดนะคะแล้วก็มีการทำรูปปั้นเอาไว้และตอนนี้ก็มีหลายวัดเหลือเกินนะคะที่มีรูปปั้นไอ้ไข่ในเรื่องนี้นะคะมีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างเพราะว่าบางวัดก็บอกว่านี่มีการจดลิขสิทธิ์เอาไว้แล้วนะคะใครจะไปลอกเลียนแบบไม่ได้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะมาพูดคุยกับท่านผู้กำกับกันนะคะพันตำรวจเอกดอกเตอร์ฤทธิชัยช่างคำเป็นกรรมการจากสมาคมพนักงานสอบสวนค่ะสวัสดีค่ะผู้กำกับคะ
ครับสวัสดีครับ
ผู้กำกับเคยไปบนไอ้ไข่ยังคะ
ยัง <laughs> ว่าจะไปอยู่ <laughs> ครับ
อ๋อเหรอคะ ก็เคยถามเหมือนกันนะคะว่าสำหรับคนที่เคยไปอ่ะว่าจริงเหรอได้ผลจริงเหรอที่บนไว้เขาบอกว่าได้ผลนะคะ
ครับ
อันนี้คนที่ไม่ได้ผลก็อาจจะไม่พูดก็ได้ใช่ค่ะแต่ว่าที่เรามาคุยกันวันนี้ก็เพราะว่ามันมีประเด็นใช่ไหมคะผู้กำกับคะ
ใช่ <laughs> ครับ
ที่วัดดังเชียงใหม่แห่เก็บรูปปั้นไอ้ไข่วันถูกฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์นะเขาบอกว่าภายหลังอาจารย์แว่นเจ้าอาวาสวัดเจดีย์ไอ้ไข่ตำบลฉลองอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อมวลชนว่ากรณีที่มีวัดต่างๆเนี่ยออกมาบอกว่ามีการเชิญไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ไปอยู่วัดนั้นวัดนี้แล้วก็มีการเปิดเป็นวัดสาขาไอ้ไข่ต่างๆมากมายเนี่ยทางวัดไม่ได้อนุญาตให้มีการนำหุ่นไอ้ไข่ไปตั้งไว้บูชาและหุ่นไอ้ไข่ทางวัดก็มีการจดลิขสิทธิ์เอาไว้แล้วอันนี้ก็ได้ยินมาเหมือนกันนะคะว่ามีหลายวัดเหมือนกันที่
ครับ
มีรูปปั้นหุ่นของไอ้ไข่เนี่ยนะคะที่ไปตั้งเอาไว้แล้วคนเข้าไปกราบไหว้บูชากัน
ครับก็คือในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นกำลังกระแสนะครับด้วยแรงศรัทธานะครับความเชื่อนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่มีคู่กับคนไทยมานานแล้วนะครับก็คือในยุคเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เศรษฐกิจไม่ดีนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นที่พึ่งทางใจเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม เหมือนในยุคหนึ่งนะคุณผู้ชมจตุคามใช่ไหมคะตอนนั้นก็โอ้โห
ใช่ใช่ ครับ
คนแบบแห่กัน
ยุคยุคนั้นปีประมาณปี สี่เก้าห้าสิบ นะครับก็คือวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นะครับทำให้เศรษฐกิจเหมือนกับทุกวันนี้เลย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับคล้ายๆกันนะครับตอนนี้ก็เป็นแหล่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นที่พึ่งทางใจอย่างที่บอก
ค่ะ ค่ะมามาพร้อมกับเศรษฐกิจที่มันแย่ สิ่งเหล่านี้ก็จะเติบโตขึ้น
ใช่ใช่ ครับ
เออ
ครับก็เป็นที่พึ่งทางใจก็
ค่ะ ค่ะ
มีข่าวมีกระแสว่าคนที่ไปบนบานศาลกล่าวกับไอ้ไข่วัดเจดีย์นครศรีธรรมราชนี่นะครับแล้วได้ผลนะครับได้ผลไม่ว่าจะเป็นผู้มีชื่อเสียงอย่างคุณอะไรนะคุณกะละแมในนี้ก็ต้องไปแก้บนนะครับเอา
ค่ะ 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 อืม ดารานักแสดง คนมีชื่อเสียงไป
ใช่
ชาวบ้านก็เลยตาม
ครับ ใช่ครับ
อืม
ล่าสุดก็มีดราม่าคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์กับคุณท็อปนะครับก็ไปนะครับไปไปก็ไปไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดแล้วก็มีการถือรูปปั้นนะครับรูปปั้นไอ้ไข่นะครับซึ่งเป็นข้อห้ามของวัดว่าไลฟ์ได้ไลฟ์สดได้นะครับแต่ว่าก็จะไปอวดรูปปั้นนะครับก็มีการนั่นทางเจ้าวาดนะนะครับก็คือหลวงพ่อแว่นนี่แหละนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เลยลงโทษคนงานนะครับชาวบ้านที่อยู่ที่มาเป็นคนงานเนี่ยนะครับย้ายจากหน้าที่ตรงนี้ให้ไปทำหน้าที่อื่นนะครับพอคุณบินทราบข่าวก็ก็มีความรู้สึกไม่ไม่สบายใจนะครับก็เลยต้องบินลงไปไป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
พูดคุยกับทางเจ้าวาดนะครับผลก็ทางเจ้าวาดก็ไม่ได้ถือโกรธอะไรนะครับไม่ไม่ได้ถือโกรธอะไรนะครับอันนี้ก็คือที่มาของที่เป็นกระแสข่าวนะครับที่เป็นประเด็นนี้ก็ตามที่เป็นข่าวนะครับหลายๆวัดเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าเริ่มมีสาขานะครับสาขาไอ้ไข่นะครับก็คือเอารูปปั้นของไอ้ไข่ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นหรือว่าเป็นพยัญเป็นพระนะครับเป็นเหรียญนะครับมาวางจำหน่าย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ้อ ค่ะ ค่ะ อืม
วัดใดมีไอ้ไข่ช่วงนี้ก็คนก็จะไปเยอะ
คือคือ ก็คนก็จะเข้า ก็ก็กลายเป็นว่าวัดก็ต้องสร้างอะไรขึ้นมาเพื่อให้
ใช่
ให้คนเข้าวัด
ใช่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 ครับ
เออพอกระแสไอ้ไข่มาก็เลยมีหลายวัดที่มีรูปปั้น
ครับ
นะไอ้ไข่
ก็มีตั้งแต่เมืองกาญนะครับเมืองกาญจนบุรีนี้มีหลายวัดเลยที่มีรูปไอ้ไข่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ปทุมธานี
ค่ะ
นะครับที่อยุธยานะครับหรือสุพรรณยังมีเลย
อืม
นะครับที่ที่หลวงพี่แว่นหลวงพ่อแว่นเนี่ยออกมาให้ข่าวในลักษณะนี้ท่านก็เกรงเกรงว่า
ค่ะ
มันจะเป็นเรื่องพุทธพาณิชย์
อืม
นะครับก็คือจะคล้ายๆกับจตุคามรามเทพเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับมันมีของแท้ของเทียม
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับทำให้ประชาชนเนี่ยงมงายท่านท่านเป็นห่วงจุดนั้นมากกว่า
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ถ้าไอ้ไข่ของจริงเนี่ยก็คือที่วัดเจดีย์นะครับแต่วัดเจดีย์ที่อำเภอศรีชนนครศรีธรรมราชเนี่ยในอำเภอศรีชนเองก็มีวัดไอ้ไข่อยู่สองวัดนะ
อืมค่ะ ค่ะ
วัดเจดีย์วัดหนึ่งแล้วอีกวัดหนึ่ง
ค่ะ เออ
นะครับ
อ่า ทีนี้หลวงพ่อบอกว่ามีการจดลิขสิทธิ์เอาไว้แล้วเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของหลายวัดที่นำหุ่นไอ้ไข่ไปตั้งเนี่ยก็ ทยอยเก็บหุ่น
ครับ
เนื่องจากเกรงว่าจะถูก ฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์
ครับ
อ่าอันนี้เดี๋ยวเราคุยกันแต่ว่าเราเกริ่นให้นิดนึงเพราะว่าบางคนอาจจะสนใจหรือไม่รู้ว่าเอ๊ะประวัติความเป็นมาตำนานของไอ้ไข่เนี่ยเป็นยังไงนะคะเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับสำหรับประวัติไอ้ไข่นะครับมันมีตำนานอยู่หลายตำนานนะครับตำนานแรกเลยก็คือกรณีที่เขาเล่าว่านะครับเขาเล่าว่าเนี่ยไอ้ไข่เนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเมื่อเมื่อเมื่อครั้งที่หลวงปู่ทวดเดินทางจากสงขลาเนี่ยจะไปอยุธยานะครับก็เลยผ่านวัดล้างแห่งนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับวัดล้างแห่งนี้ก็เลยคือคือธุดงค์มาแล้วก็ผ่านนะครับแล้วก็มาพัก
ค่ะ
จำจำวัดอยู่อยู่ตรงวัดวัดล้างแห่งนี้
ค่ะ
ซึ่งซึ่งปัจจุบันก็คือวัดเจดีย์
อืม
นะครับแล้วหลวงปู่ทวดเนี่ยมียานเข้ายานดูแล้ววัดแห่งนี้เนี่ยมีสมบัตินะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่จะเป็นแหล่งเผยแพร่พุทธศาสนาในในในอนาคตนะครับก็เลยจำวัดที่นี่นะครับแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยไอ้ไข่ไม่สบายเป็นไข้นะครับหลวงปู่ทวดนี่ก็เลยฝาก
ค่ะ อืม
ฝากไอ้ไข่ไว้กับเจ้าอาวาสวัดนี้นะครับท่านก็ธุดงค์ไปคนเดียวที่อยุธยาโดยหลังจากเสร็จภารกิจเสร็จกิจจากอยุธยาแล้วก็จะมากลับมารับไอ้ไข่
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ ในช่วงที่ไอ้ไข่อยู่ที่วัดนี้นะครับพอใกล้ๆวันที่หลวงปู่ทวดจะจะกลับมานะครับไอ้ไข่ก็กังวลใจว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าหลวงปู่ทวดกลับมาแล้วเนี่ยจะต้องรับตัวกลับไปยังถิ่นที่อยู่ถิ่นที่ที่มาก็คือที่วัดช้างให้นะครับด้วยความที่ตั้งมั่นนะครับไอ้ไข่ก็เดินลงสระน้ำปิดชีวิตตัวเองหรือฆ่าตัวตาย
ค่ะ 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 อืม
นะครับวิญญาณก็สิงสถิตดูแลวัดวัดวัดล้างนี้นะครับอันนี้คือตำนานหนึ่งนะครับอีกตำนานหนึ่งก็มีการเล่าว่าไอ้ไข่เนี่ยเป็นลูกชาวบ้านที่อยู่ข้างๆวัดนั่นแหละนะครับชอบมาวิ่งเล่นนะครับวิ่งเล่นที่ที่วัดเนี่ยนะครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุตกน้ำเสียชีวิต
ค่ะ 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 อืม
นะครับวิญญาณก็เลยสิงสถิตนะครับอยู่
อืมด้วยความผูกพัน
ใช่ด้วยความผูกพันก็อยู่ในวัดนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีชาวบ้านแถวๆนั้นเนี่ย
ค่ะ
เห็นดวงวิญญาณนะครับบางครั้งก็เห็นเด็กวิ่งอยู่ในในวัดนะครับพอมาดูแล้วไม่ไม่เจอ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทหารพรานนะครับช่วงนั้นก็มีพวกคอมมิวนิสต์นะครับแถวๆนั้นนะครับก็เลยมาตั้งตั้งแคมป์นะครับพักที่วัดนั้นนะครับทหารก็นอนไม่ได้แหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะมี
โดนไอ้ไข่มา
มากวน
<chuckles> ก่อกวนเหรอคะ
<laughs> ใช่ครับอันนี้คือตำนานที่เขาเล่า
อ๋อค่ะ เป็นตำนานที่เล่ามานะคะค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็หลังจากที่เกิดความเชื่อถือความเชื่อมั่นหรือศรัทธานี่นะครับทำให้หลายๆคนทั่วประเทศก็ว่าได้ที่มุ่งหน้าไปที่วัดเจดีย์อำเภอศรีชลนะครับทำให้เศรษฐกิจของจังหวัดนครศรีธรรมราชย้อนหลังเมื่อปลายปีที่แล้วกับปีนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเขามีการเก็บสถิติไว้นะครับก็คือทำให้เศรษฐกิจเฟื่องฟู
อืม
นะครับแต่
ที่ไหนเงียบเหงาซบเซาแต่ที่นี่คึกคัก
ใช่นะครับเขาเก็บสถิติจากเที่ยวบิน
อ่า ค่ะ
นะครับเที่ยวบินจาก
<chuckles>
แต่ก่อนนะครับอาจจะ
ค่ะไปจังหวัดไหนมากที่สุด
ใช่ปรากฏว่านครศรีธรรมราชเนี่ยห้าสิบเที่ยวต่อวัน
อ๋อ โอ้ห้าสิบเที่ยวต่อวันแล้วไปที่ไหนก็ไปที่วัดนี้
ใช่นะครับแล้วก็โรงแรมแถวนั้น
ค่ะ
โรงแรมคืออำเภอสิชลเนี่ยโรงแรมเยอะนะครับโรงแรมเยอะนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวจากปีละ
อืม
สามแสน เป็น ห้าแสน นะครับณปัจจุบันนะครับแล้วก็มีการทอดกฐินเนี่ยทำบุญที่วัดนี้แต่ก่อนเป็นหลักพันนะครับล่าสุดเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ปรากฏว่า
ค่ะ
เป็นล้านนะครับเป็นล้านเลยนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวที่หยุด
ค่ะ
เมื่อวันที่สี่ถึงที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยเงินสะพัด ที่จังหวัดนี้แปดร้อยล้าน
อืม โอ้หยุดแล้วไปไหนนี่ไปหาไอ้ไข่
ไป
ค่ะ
ครับก็คือหลายคนที่ไปนี่นะครับก็ไปบนนะครับไปบนแล้วก็ประสบผลสำเร็จ
ค่ะ อืม อืม
นะครับ
ก็ส่วนใหญ่ไม่ทราบเหมือนกันว่าบนเรื่องอะไรนะคะอาจจะทั้งการงานการเงินความรักอะไร
ใช่ใช่ ครับ
ทุกอย่างใช่ไหมคะ
การไปบนเนี่ยเขาบอกเขามีเคล็ดลับก็คือหนึ่ง
ค่ะ
เข้าไปเนี่ยต้องยิ้มแย้มแจ่มใสอย่าหน้าบึ้ง
อ๋อ
นะครับแล้วต้องบอกชัดๆเลยว่าต้องการตัวเลขเท่าไหร่
ต้องการอะไร อ๋อเหรอ
จะไปบอกว่าขอให้สมมติว่าบนเรื่องทำธุรกิจจะไปบอกว่าขอให้ธุรกิจรุ่งเรือง
ค่ะ อืม
อันนี้ไม่ไม่ชัดเจน
อืม
ต้องบอกว่าขอยอดปีนี้ปิด สิบล้านบาท
ค่ะ
ต้องบ่งบอกเลยต้องต้องระบุมาอันเนี้ย
อ๋อนี่มีมีคนบอกกันมา
เขามีเคล็ดลับใช่ใช่ครับ
<chuckles> ค่ะ
ส่วนของที่แก้บนนะครับก็จะเป็นพวกขนมเปี๊ยะ
ค่ะ อืม
นะครับน้ำแดง
อืม
ชุดทหารตำรวจ
อ๋อที่เชื่อว่าไอ้ไข่ชอบ
นะครับ ใช่ไก่ปูนปั้นนะครับแล้วก็หนังสติ๊ก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วที่ เยอะที่สุดบนเยอะคือประทัด นะครับจะเห็นว่า
อืม จุดกันโอ้โฮระนาวเลย
บริเวณหน้า ที่ที่บริเวณวัดเนี่ย
ค่ะ
กองเศษประทัดที่ดังกับภูเขานะครับแล้วเขาบอกว่าถ้าไปวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนี่นะครับ
ค่ะ
เราต้องบนบนรถเราเลยนะ ลงจากรถไม่ได้เขาบอก
เพราะว่า
คนเยอะ
อืมเข้าวัดไม่ได้เลย
เข้าวัดไม่ได้เลย
อ๋อค่ะ
นะครับอันนี้คือเรื่องเล่านะครับ
อืม
เรื่องเล่านะครับตอนนี้
เอาใครที่เคยไปก็ลอง <chuckles> แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะว่าเป็นอย่างไรเห็นผู้กำกับว่าจะจะไปสักครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ ก็ไปสักครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาสนะครับตอนนี้
ค่ะ
มันก็มีคนกังวล นะครับกังวลเหมือนกับที่ผ่านมาก็คือจตุคาม
ค่ะ อืม
นะครับจตุคามนี่ก็คือ
จะกลายเป็นว่าโอ้กระแส
กระแส
กลายเป็นว่าหากินกับนะนะ
โอ้ครับ
การทำ เรียกว่าเครื่องรางของขลังของไอ้ไข่เนี่ยนะคะ
เครื่องรางของขลัง ครับ ครับก็จะทำให้ไอ้ไข่นี่เสื่อมเร็วนะครับอันนี้เขาเขาเป็นห่วงนะครับเขาเป็นห่วงเพราะว่ามัน
ค่ะ อืม
พวกนี้นะครับมันก็จะมีพวกพวกนักธุรกิจหรือคนกลุ่มกลุ่มคนกลุ่มที่รวมตัวกันนะครับเพื่อที่จะสร้างกระแส
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อสร้างกระแสนะครับคนส่วนทีมที่ที่ประกอบด้วยกลุ่มบุคคลที่สร้างกระแสนี่ก็จะมี กรรมการวัด
ค่ะ
นะครับที่เขาเป็นห่วงนะครับหรือคนในชุมชน
อืม
นะครับแล้วก็เซียนพระนะครับแล้วก็ทีมบริหารจัดการนะครับพวกนี้ก็จะออกแบบสร้างเหรียญ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือทีมการตลาดออนไลน์เพราะทุกวันนี้
อืม โอ้ขายออนไลน์กันได้หมดค่ะ
การค้าขายมัน ใช่ใช่
ค่ะ
เรากดเข้าไปดูนะฮะเข้าไปดูปรากฏว่าถ้าวัดอื่นเนี่ยมีหลายวัดมากเหรียญไอ้ไข่เนี่ยถ้าวัดอื่นเนี่ยราคาหลักพัน
ค่ะ อืม อืม
แต่ถ้าวัดของของของวัดเจดีย์เนี่ยหลักร้อยนะครับผมเคยกดกดเข้าไปดูแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็มีคนเป็นห่วงนะครับว่า
อืมปั่นราคากัน
ถ้าใช่ใช่มันจะทำให้ไอ้ไข่เนี่ยคือถ้าสมมติว่าวัดสาขา
ค่ะ
นะครับวัดสาขาคืออาจจะไปอยู่ที่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วมีคนไปบนไปบนแล้วปรากฏว่าไม่ได้ผล
ค่ะ
อันนี้ก็จะทำให้เสื่อมนะครับก็จะทำให้ชาวบ้านไม่
อืม
หมดความศรัทธาอันนี้คือเขาเป็นห่วงอย่างนั้นนะครับ
ค่ะค่ะ
สำหรับเรื่องที่หลายๆวัดมีรูปไอ้ไข่เหรียญไอ้ไข่ผ้ายันไอ้ไข่อยู่ในครอบครองนะครับทางเจ้าวาดหรือหลวงพ่อแว่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าวาดวัดเจดีย์เนี่ยท่านก็ประกาศแล้วบอกว่าทางวัดได้จดลิขสิทธิ์ไว้ตั้งแต่ปี
ค่ะ ลิขสิทธิ์ไว้
สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับสิบรายการนะครับสิบรายการไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นรูปลอยนะครับเหรียญนะครับแม้กระทั่งคาถาที่บนน่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
คาถาที่บนน่ะยังจดลิขสิทธิ์ไว้
อืม
นะครับตอนนี้
สิ่งเหล่านี้สามารถจดลิขสิทธิ์ได้ไหมคะ
ได้ครับก็คือคำว่าลิขสิทธิ์นี่ครับลิขสิทธิ์ก็คือเป็นทรัพย์สินทางปัญญาประเภทหนึ่ง
ค่ะ
นะครับที่มอบสิทธิ์ทางกฎหมายให้แก่ผู้สร้างสรรค์
ค่ะ
นะครับผู้สร้างสรรค์คนแรกนะครับการทำประดิษฐ์ประดอยมีความวิริยะอุตสาหะนะครับถ้าทำขึ้นแล้วเกิดมันมีค่ามีมูลค่าแล้วคนอื่นมาฉกฉวย
ค่ะ ค่ะ
มาลอกเลียนแบบมาดัดแปลงอย่างเงี้ยกฎหมายก็เลยคุ้มครองเจ้าของคนที่ทำคนแรกนะครับแล้วก็การเมื่อเราได้ลิขสิทธิ์แล้วเนี่ยนะครับตามกฎหมายเนี่ยกฎหมายจะคุ้มครองตั้งแต่ทำนะครับส่วนการไปจดแจ้งเนี่ยนะครับเพื่อเพื่อที่จะแสดงว่าเราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์คนแรกนะครับอย่างเช่นกรณีที่มีขัดแย้งหรือมีการพูดของสองฝ่ายอยู่ว่าวัดเจดีย์เนี่ยกับวัดอีกวัดหนึ่งในอำเภอศรีชนซึ่งก็มีไอ้ไข่เช่นเดียวกันเนี่ย
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ทางวัดนี้ก็บอกว่านี่คือตำนานไอ้ไข่เลยไอ้ไข่อยู่วัดนี้
อืม ค่ะ
<laughs> วัดเจดีย์ก็บอกว่าไอ้ไข่ไข่ของแท้ก็อยู่วัดนี้
ค่ะ
นะครับคำว่าไอ้ไข่เนี่ยคำว่าไอ้ไข่ไม่ใช่ว่าเขาชื่อไข่นะคำว่าไอ้ไข่ก็คือไอ้ไข่เนี่ยก็คือทางภาคใต้เนี่ยเขาจะเรียกเด็ก
เด็กๆค่ะค่ะ
เด็กๆว่าไอ้ไข่นะครับเหมือนกับพี่บ่าวพี่บ่าวพี่บ่าวก็คือผู้ชายที่เขานับถือว่าเป็นพี่อะไรประมาณนี้เป็นคำท้องถิ่น
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
นะครับคือไม่ใช่ชื่อเขาชื่อไอ้ไข่
อืมแต่ไอ้ไข่ชื่อ
นะครับ
ชื่อจริงอะไรไม่ทราบไม่มีใครรู้ก็เรียกก็ไอ้ไข่
ไม่ไม่มีใครทราบ <laughs> ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วตกลงผลทางกฎหมายที่ถูกต้องตามกฎหมายคือคนที่ไปจดลิขสิทธิ์ก่อน ใช่ไหมคะ
ครับตอนนี้มันมีกฎหมายนะครับกฎหมายมีความเห็นอยู่สอง สองฝ่ายนะครับสองฝ่ายฝ่ายแรกก็คือบอกว่าคนที่จดลิขสิทธิ์เนี่ย
ค่ะ
อย่างวัดเจดีย์เนี่ยเขาไปจดลิขสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีวัดอื่นไปทำลอกเลียนแบบไปดัดแปลงไปหล่อรูปไอ้ไข่นะครับแล้วเอาไปตั้งไว้ที่วัดเพื่อ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจ
อืม
หรือเพื่อการค้า
ค่ะ
นะครับก็คือคนจะเข้าวัดแล้วมีเกิดรายได้อย่างเงี้ยอันนี้เขาบอกว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือ
ค่ะ
วัดเจดีย์เนี่ยสามารถที่จะแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับวัดต่างๆที่มีรูปไอ้ไข่ได้อันนี้คือความเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
นักกฎหมายอีกฝ่ายหนึ่งก็มองว่า มีความเห็นต่างก็คือไม่สามารถที่จะดำเนินคดีได้หรือฟ้องร้องได้เนื่องจากมันมีข้อยกเว้นตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์นะครับปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับมามาตรา
ค่ะ
สามสิบเจ็ด นะครับบัญญัติว่าการวาดเขียนการก่อสร้างการแกะลายเส้นการปั้น
ค่ะ
การแกะสลักการพิมพ์ภาพการถ่ายภาพหรือการกระทำใดๆซึ่งงานศิลปกรรมอันตั้งเปิดเผยนะครับประจำอยู่ในที่สาธารณะนะครับนอกจากงานสถาปัตยกรรมนะครับมิให้ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ในงานศิลปกรรมนะครับตอนนี้ไอ้
ค่ะ ค่ะ อืม ถ้าดูตามตัวบทกฎหมายอันนี้ก็ถือว่าไอ้ไข่นี่ไม่ได้เข้า
ครับ คือคือเขา
อยู่อยู่ในเงื่อนไขตรงนี้
อ่ะกฎหมายเขาบอกว่า
อ่า
อย่างรูปปั้นไอ้ไข่เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นงานศิลปกรรมประเภทงาน
ค่ะ ประติมากรรมอ่าคือรูปปั้นเนี่ยคือประติมากรรม
ประติมากรรม ใช่ใช่ครับตอนนี้พอคนไปปั้น
ค่ะ ค่ะ
เลียนแบบหรือไปดัดแปลง
ค่ะ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นการละเมิดนะครับแต่กฎหมายมีข้อยกเว้นว่าการที่เอารูปปั้นไอ้ไข่ไปตั้งไว้อยู่มุมใดมุมหนึ่งของวัดแล้วให้คนไปกราบไหว้เนี่ย
ค่ะ อืม
อันนี้ก็คือสถานที่สาธารณะ
ค่ะ
พอสถานที่สาธารณะเนี่ยมันก็จะมาเข้าข้อยกเว้นตามมาตราสามสิบเจ็ด
ค่ะ
ก็คือ คนที่จะเอาไปเลียนแบบเนี่ยหรือไปทำซ้ำดัดแปลงไม่เป็นความผิดฐานละเมิด มันมีคำพิพากษาฎีกาที่มันสู้กันที่ที่ที่มีการฟ้องในลักษณะเดียวกันก็คือวัดโพไทย
ค่ะ ค่ะ อืม
วัดโพไทยเนี่ยก็คือ รูปภาพรูปปั้นของฤาษีดัดตน นะครับ ฤาษีดัดตน ปั้นไว้ที่วัดโพชัย
ค่ะ
คณะกรรมการวัดปั้นไว้
ค่ะ
แล้วมีคนนะครับมาเที่ยววัดก็ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปเสร็จก็เอาไปปั้น
อืม เอาไปปั้นค่ะ
ไปไว้อีกวัดหนึ่ง
อ๋อ
เพื่อให้คนกราบไหว้
ค่ะ
หรือคนเลื่อมใสศรัทธา
ค่ะ
คล้ายๆกับไอ้ไข่เนี่ย
ค่ะ
นะครับตอนนี้สู้กันจนศาล ฎีกา
ค่ะ
นะครับฎีกาศาลฎีกาบอกว่า เข้าข้อยกเว้นตามมาตราสามสิบเจ็ด
อืม
นะครับก็คือกรณีที่นำภาพที่มีลิขสิทธิ์นะครับไปตั้งไว้ตามสถานที่สาธารณะ
ค่ะ
ไม่เข้าข่ายเป็นการละเมิดคนจะถ่ายรูปคนจะเอาไปปั้นเลียนแบบ
อืมจะไปปั้นใหม่
ใช่
ก็ได้
ได้
อ๋อ
ไม่ถือว่าไม่เป็นความ
มีข้อยกเว้นสำหรับงานประติมากรรม
มีข้อยกเว้นตามมาตรา ใช่ใช่ครับอันนี้คือคือความเห็นของนักกฎหมาย
อืม
แบ่งเป็นสองฝ่ายฝ่ายแรกบอกว่าเขาจดลิขสิทธิ์ไว้แล้วคุณไปลอกเลียนแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถือว่ามีความผิด
ค่ะ
ตามพรบลิขสิทธิ์ก็คือละเมิดลิขสิทธิ์
อ่า ค่ะทีนี้นอกจากงานประติมากรรมเป็นรูปปั้นแล้วมันยังมีเหรียญมีอะไรด้วยนะคะ
นะครับ ใช่ครับอันนี้ถ้าเหรียญเนี่ยถ้าเขาไม่นำแสดงต่อสาธารณชน
ค่ะ
อันนี้ก็ถ้าไปใครเอาไปทำก็ถือว่าไม่รับความคุ้มครองตามมาตราสามสิบเจ็ดก็อาจจะมีความผิด
อืม
นะครับอันนี้อันนี้เขาเพราะเขาจดจดลิขสิทธิ์ไว้สิบรายการนะครับ
ค่ะ มีทั้งรูปปั้นมีทั้งเหรียญใช่ไหมคะ
ครับ
คาถา
คาถาด้วย
อ๋อเหรอ
คาถาด้วย
เพราะฉะนั้นใครจะเอาไปทำเป็น เป็นเหมือนกับเป็นพุทธบานิชเป็นธุรกิจ อันนี้ก็อาจจะถูก
เข้าข่ายละเมิดลิขสิทธิ์
ฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์ได้อืม
ใช่ใช่ครับ เพราะว่าการไปทำซ้ำดัดแปลงเผยแพร่นะครับซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์นี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับแต่ว่าความผิดฐานละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยมันยอมความได้นะครับเพราะเมื่อมีการแจ้งความร้องทุกข์หรือฟ้องร้องเนี่ยอาจจะมีการเรียกมาพูดคุยกันว่า
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อเป็น
จะยังไง
เป็น เป็นการชดใช้ค่าเสียหายอะไรไป
ใช่ครับ
อืม
เพราะโทษมันค่อนข้างรุนแรงมันปรับเป็นแสน
ค่ะ ค่ะ
นะครับโทษฐานละเมิดลิขสิทธิ์นี่นะครับปรับเป็นแสนถ้าทำเพื่อการค้านะโอ้โหปรับแปดแสนเลย
ค่ะ อืม นะ เหมือนกับที่เราเคยได้ยินสินค้าหลายๆอย่างที่มีการจดลิขสิทธิ์เอาไว้นะคะ
นะครับ
และมีใครไปลอกเลียนแบบ
ใช่ครับ
นะคะ อันนี้ก็อาจจะถูกฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์ได้ ก็มีการเรียกค่าเสียหายกันไปจำนวนมากทีเดียว กรณีของไอ้ไข่นี่ก็เช่นเดียวกัน
ครับ
นะคะ หลายๆวัดก็เห็นบอกว่าก็ทยอยเก็บรูปปั้นเก็บของอะไรต่างๆแล้วเพราะกลัวถูกฟ้องเหมือนกัน
ครับ บางวัดก็เขามีความเห็นบอกว่าเขาไม่ละเมิด
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาเขาก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นพระพุทธรูป
ค่ะ
อ่าทุกทุกวัดมีแล้วทำไม
ค่ะ
<laughs> ทำไมไม่ละเมิด
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเขาความเห็นอย่างนั้น
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็ถ้ามีการฟ้องร้องกันก็ ก็ไปว่ากัน
ไปว่ากัน
อ่า ในศาลใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับใช่ครับอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่า
อาจจะผิดหรือไม่ผิดก็ได้ อันนี้ต้องดูในรายละเอียด
ใช่ ครับแต่ว่าอย่าลืมว่าเขาจดลิขสิทธิ์ประเด็นที่หนึ่งสองก็คือมันแตกต่างก็คือรูปปั้นไอ้ไข่เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ประชาชนทั่วไปนับถือนะครับแต่เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อของบุคคลแต่ละบุคคลเท่านั้นเองจะดูคล้ายๆกับว่าถ้าวัดไหนเอาไอ้ไข่ไปตั้งไว้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการโปรโมทวัดนะครับอย่างล่าสุดนี่เห็นออกข่าวเมื่อวานเนี่ยถูกลอตเตอรี่สิบสองล้านนะครับแต่วัดไปไหว้ไอ้ไข่ไปบนบานไอ้ไข่นี่แหละ
ค่ะ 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 อืม อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นวัดอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
อ๋อ
นะครับอันนี้ต้องพิ
พอถูกลอตเตอรี่ขึ้นมา คนก็แห่กันเข้าวัดนั้นอีก
คนก็แห่ ใช่
ค่ะ อันนี้คือเป็นความเชื่อนะคะ
ใช่ใช่
เราก็ไม่ได้ไป ดูถูกดูหมิ่นความเชื่อความศรัทธาของคนนะคะ
ครับ
คนที่มีความเชื่อความศรัทธามีที่พึ่งทางใจ บางทีมันก็อาจจะทำให้อะไรในชีวิตเนี่ยมันดีขึ้นนะ
ถูกถูก
ยิ่งสภาวะเศรษฐกิจแย่ๆแบบนี้ความหวังของเรานะคะก็เหมือนกับโอ้ลอตเตอรี่ทำไมคนซื้อมากขึ้น
ครับ
มันก็เป็นความหวังของคนใช่ไหมคะคนถูกเนี่ยมันนิดเดียวเท่านั้นเองโอกาสถูกก็ยากมากแต่คนไม่ถูกนี่เยอะกว่า
ครับ สมัย ครับ ครับ
ค่ะ
สมัยนี้ด้วยโลกที่มันเปลี่ยนไปโซเชียลมีเดียหวยจะออกบ่ายสาม
ค่ะ อ่า
วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
ค่ะ
อีกไม่เกินครึ่งชั่วโมง จะมีภาพเนี่ยโพสต์ใน YouTube ในช่องทุกช่อง
ค่ะ
อ่าเศรษฐีใหม่อ่า
ค่ะ
สาวนาสาวโรงงานอะไรประมาณเนี้ย
อืม ก็จะมีข่าวแต่คนที่เขาถูกรางวัลไงคะ
ถูก
แต่คนที่แบบถูกกินอะไรเงี้ย
<laughs> ครับ ก็มันมัน
มันมันเยอะกว่า
ใช่ มันก็เลยเป็นกระแส
ค่ะ
อย่างเงี้ยเป็นกระแส
ตอนนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะบางทีไปบนไว้พันคนไปบนถูกสักคนนึง
ครับ คือคนหนึ่งก็เป็น
อ่าก็เป็นข่าวดังแล้ว
อ่าเป็นข่าวพอเป็นข่าวมาไอ้คนที่ไม่ไม่ไม่สมหวังก็ไม่เป็นข่าวนะครับอย่างเนี้ยเขากำลังตรวจสอบอยู่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
สิบสอง ล้านทำไมเพิ่งมาออกข่าวเมื่อวาน
อืม
ถูกวันที่ สิบหก วันที่ สิบหก เมื่อวานวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ไปทำอะไรอยู่แล้วมาออกข่าวกำลังตรวจสอบว่าถูกจริงไหม การตรวจสอบว่าถูกจริงไม่จริงเนี่ยดูง่ายนิดเดียว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
โทรไปกองสลาก
อืม
นะครับว่าว่าใครถูกรางวัลเนี่ยการขึ้นเงินเนี่ยมันต้องแนบบัตรประชาชน
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็มีการเซ็น
อืม
ต่อหน้าเซ็น
ค่ะ
ด้านหลังลอตเตอรี่เนี่ยเซ็นชื่อนะครับ
ค่ะ อืม
ตรวจไม่ยาก
คือสงสัยว่าอาจจะอ้างว่าถูกเพื่อให้คนเนี่ยเข้า
เข้าวัด
วัดนั้นมากขึ้น ทำนองนั้นใช่ไหมคะ
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าการตลาด
อ๋อ เป็นการตลาด
หรือเขาอาจจะถูกจริงก็ได้นะ
อาจจะถูกจริงก็ได้
ใช่ใช่ใช่ครับก็
ค่ะนี่เราไม่ได้ไปตรวจสอบดูในรายละเอียดนะคะ
ครับ อันนี้ก็พูดพูดในกลางๆก็คือว่าอย่าให้ประชาชนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งมงายมากนะครับ แต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อืม อ่าค่ะเอาอย่างน้อยเนี่ยนะคะ
นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นวัดนั้นสถานที่ตรงนั้นคนขายของขายของก็ถือว่าเศรษฐกิจสะพัดแหละ
ครับ
นะคะ
ก็ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันมันสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านนะครับไม่ว่าชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรืออำเภอหรือตำบลหรือจังหวัดนั้นๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เมื่อคนไปก็ต้องมีการใช้จ่ายเงิน
อืม
นะครับ อันนี้มันก็จะทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
คนมาใช้เงินนะครับ
ค่ะ
มันก็จะดีขึ้นสร้างรายได้
เงินก็จะได้ หมุนเวียน <laughs> นะคะเพราะว่าก็ต้องยอมรับนะคะว่าในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะคะจนถึงแม้ปัจจุบันเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยเรียกว่าหายไปเลยนะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เศรษฐกิจไม่ว่าในเมืองในต่างจังหวัดนะคะ ผู้ประกอบการต่างๆก็เดือดร้อนกันไปหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นความเชื่อความศรัทธาเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นมาและเป็นกระแส แล้วมันสามารถที่จะสร้างเม็ดเงินได้
ใช่
ก็เลยมีการสร้างกระแสตรงนี้อย่างต่อเนื่องก็อาจจะมีคนมาทำหากินตรงนี้
ครับ ครับ
ถ้ามองในแง่มุมที่ว่าเป็นความเชื่อความศรัทธา นะคะก็เข้าใจได้แต่อย่าทำผิดกฎหมายแล้วกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับก็
<laughs> ค่ะอย่าเข้าข่ายหลอกลวงหรือฉ้อโกงประชาชน
ครับ ใช่ใช่ครับก็คือผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยวัดอย่างวัดเจดีย์เนี่ยเขาก็โอเคแหละก็สร้างอาชีพให้กับทางประชาชนในพื้นที่นะครับแล้วก็ท่านท่านเจ้าอาวาสเนี่ยท่านเป็นห่วง
อืม ค่ะ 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 อืม
นะครับเพราะว่ามีสาขาเยอะเหลือเกินแต่ท่านไม่ได้ห่วงนะท่านไม่ได้ห่วงว่าจะทำมามาทำ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ในลักษณะนี้แต่ว่ากลัวว่ามันจะคล้ายๆกับจตุคามที่ผ่านมานะครับก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยบางคนเนี่ยกักตุนไว้เลยนะครับปล่อยออกไม่ทันก็หมดเนื้อหมดตัวเหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ
<laughs>
<laughs> ค่ะอ่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เรามาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของไอ้ไข่นะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรหรือต้องการที่จะคุยกันเรื่องอะไรก็แจ้งกันเข้ามาได้นะคะ ในรายการกฎหมายน่ารู้ทางช่อง POLICE TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ วันนี้ดิฉันศุภรัตน์ นาคบุญนำพร้อมกับท่านผู้กำกับลาไปก่อน สวัสดีค่ะ